ในตอนที่ 6 นี้นะครับ การใช้คำสั่งนะในส่วนที่เป็น report นะครับปริมาณวัสดุนะครับในส่วนที่เป็น component เนี่ยนะครับทุกคนจะได้เข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย SketchUp เนี่ยเป็น BIM ได้นะครับ BIM ก็คืออะไรครับ Building Information Modeling ครับ BM นะครับคือ Building Model นะก็คือในส่วนที่เป็นอะไรครับ ตัวนี้ครับชุดโต๊ะทานอาหารนะครับ แล้วก็โซฟานะครับไอ้ตัวนี้คือโมเดลนะ BM Building Model ครับ แต่สิ่งที่มันยังขาดอยู่คือตัว I ครับ Information นะครับ Information ซึ่งตัวนี้ information เนี่ยเขาเรียกตัว I ครับนะตัว I นะครับตัว I นะหรือเขาเรียก information ครับ ซึ่ง information ตัวนี้ครับนะ information นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีความสำคัญมากนะครับ และตัว product-connect นะครับ มันจะฝังข้อมูลนั้นลงไปใน component เลยนะครับ แล้วมันจะ copy ไปให้คนอื่นได้นะครับ และมันจะไม่สูญหายนะ Data จะฝังไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะส่งไฟล์ให้ใครก็ตามนะครับเรามาดูแบบชีวิตดีๆนะ ทุกคน go BIM ได้เลยนะครับอ่ะมาดูทำยังไงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะนะครับใส่ข้อมูลก่อนนะ โดยการเลือก 2 ตัวนี้ครับ เราจะเลือกชุดโต๊ะทานอาหารนะครับกับโซฟานะครับ จากนั้นคลิกไปที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือก เพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือกนะครับ เลือกแค่2ตัวพอนะครับอ่ะกดบวกครับ จากนั้นมาเราจะเห็นนะครับ count นะครับก็คือตัวนี้ และ tall table นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เมื่อเรากด apply นะครับ เราจะได้ report จำนวนชิ้นงานทั้งหมดที่มีอยู่ในโมเดลครับ ซึ่งก็คืออย่างละตัวถูกไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีนะนี้นะครับ ปริมาณคือ 1 แล้วก็ EA ก็คือนับเป็นตัวนะครับนะ ถ้าเรา copy ไปครับ ในส่วนที่เป็นโซฟาครับ ผมจะ copy ไป 3 ตัวนะครับ จากนั้นกดคำสั่ง refresh ครับ เห็นไหมครับว่าข้อมูลของมันครับ ก็จะบอกว่านี่คือหัวข้อเป็น count นะครับ นับจำนวน counting นะทออันนี้เป็นนี่ครับ count นะครับ ก็คือตัวนี้ เอาละผมจะเปลี่ยนชื่อมันนะ เปลี่ยนชื่อเป็นนะครับโซฟาครับเอาเป็นชื่อไทยนะ information นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ผมตั้งชื่อเป็นชุดโต๊ะทานอาหาร นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะตั้งชื่อนะครับเข้าไป และผมจะกำหนดหมวดงานของเขาครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับ นี่เฟอร์นิเจอร์นะ แล้วก็หัวข้อนะครับก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับนะ และนี่คือชื่อมันนะครับนะเอาละครับ นี่คือการใส่ข้อมูลลงไปครับ และผมยังสามารถใส่ข้อมูลราคาได้ด้วยครับ สมมติชุดโต๊ะอาหารนี้นะครับ ราคานะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยก็ราคา 12,000 บาท ส่วนโซฟาตัวนี้ครับ ราคานะครับ ซื้อมานี่คือ 15,000 บาท เราใส่ราคาได้เลยนะครับนะและมันก็จะนับจำนวนนะครับแล้วคูณกับราคาให้เรา auto เลยสมมติมีการค่าติดตั้งเล็กน้อยนะค่าแรงนะครับอาจจะคิด500 บาท600ก็ได้นะครับสำหรับการมาส่งแล้วก็การติดตั้ง อ่ะเรียบร้อยครับมันจะคูณนะครับในส่วนที่เป็นค่าแรงค่าของให้เรานะคิดเหมือน Excel ธรรมดาธรรมดาเนี่ยตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 12,600 บาทสำหรับ ชุดโต๊ะทานอาหารนะครับเพราะมีตัวเดียวแล้วก็ราคา 46,800 บาทสำหรับโซฟา3ตัวนะครับ แล้วถ้าเรา Copy ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะนะครับ คูณราคาให้ใหม่ครับทันทีเลยนะ โอเคครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะนะครับ มีการเปลี่ยนสี ดูนะ ผมจะเลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ เข้าไปข้างในของ component ตรงนี้นะ และผมจะเปลี่ยนสีครับให้เป็นตัวนี้ ปรากฏว่าตอนนี้ผมต้องการจะเปลี่ยนสีไอ้3ตัวนี้ครับไปเป็นสีตัวสีแดง นะครับผมก็ต้อง make unique ก่อนถูกไหมให้เป็นตัวใหม่ครับครอบทั้งหมดนะ คลิกขวา ออกคำสั่ง make unique นะครับ component นะทำเป็นตัวใหม่นะครับไม่งั้นเวลาผมทาสีเนี่ยมันจะเป็นสี เดียวกันหมดเลย นะหลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรครับถ้าผมทาตรงนี้เป็นสีแดง มันก็จะแดงหมดเลย ถ้าผมไม่ make unique นะเดี๋ยวอ่านดูก่อนนะหลายคนอาจจะงง ดูนะผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงครับ ผมก็จะได้สีแดงหมดเลยซึ่งแบบนี้ไม่ดีถูกไหมครับดังนั้นเองนะครับ undo ก่อนนะเลือกทั้งหมดตรงนี้ครับคลิกขวาออกคำสั่ง make unique เมื่อ make unique แล้วผมจะเปลี่ยนนะครับ3ตัวนี้ให้กลายเป็นสีแดงครับ เรียบร้อยเลยทันทีนะครับเรามาดูดิตอนนี้นะครับไอโซฟาตัวนี้นะครับที่มี6ตัวตอนนี้ถ้าผมกด refresh แล้วมันจะมีกี่ตัวครับ1 2 3ปึ๊บ คำตอบคือเหลือ3ตัวครับแล้วถ้าเราคลิกบริเวณนี้ครับจะสังเกตได้ไหมครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโซฟา3ตัวนี้ครับ มันจะไฮไลท์สีเขียวครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยมันคือตัวใหม่ครับที่ทำขึ้นมาครับมันไม่ได้มีส่วนร่วมเลยนะกับตัวนี้ครับดังนั้นเองนะครับเราจะต้องนะครับ เลือกทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วออกคำสั่ง เพิ่มข้อมูลจากชิ้นงานที่เลือกนะครับและสังเกตนะครับว่าเวลาคลิกเข้าไปแล้วครับมันจะมีคำว่า count นะครับที่เป็น sharp 1ซึ่งก็คือตัวที่เรา make unique ไปครับ กด apply ครับ1 2 3ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าทันทีที่ผมกดไปแล้วนะครับแล้วกด refresh ครับจะสังเกตเห็นว่าผมมีโซฟาตัวใหม่ขึ้นมาครับ โซฟาตัวนี้ครับเห็นไหมว่าตัวข้างล่างครับ คือตัวนี้ ส่วนตัวบนครับ ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ นะครับซึ่งมันแยกออกจากกันครับและผมก็ต้องตั้งชื่อใหม่ครับ ตัวนี้คือตัวที่1 และตัวนี้ครับคือตัวที่ 2 สมมติตัวที่ 1 นะครับนะมันจะมีราคา อยู่ที่ 10,000 บาท อีกตัวหนึ่งครับมีราคาอยู่ที่ 12,500 บาท และตอนนี้ไหมครับมันจะแยกราคากันและมันดึงข้อมูลจากตัวเดิมมาใช้นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับเราสามารถดึงข้อมูล make unique ไปเรื่อยได้มันจะกลายเป็นตัวใหม่ทันทีครับแล้วมีราคาติดมาด้วยครับ และนี่แหละครับสำคัญมากนะครับอ้าวตายละเฟอร์นิเจอร์กันเดี๋ยว copy ก่อนนะ มาวางด้วยครับ อ่ะเราดูอีกทีนะเดี๋ยวผมขออีกตัวหนึ่งมาดูนะครับนี่กดตรงนี้ครับปึ๊บ เอาละผมคลิกขวา make unique ครับ แล้วผมจะทาสี ตรงนี้เข้าไปครับ เห็นไหมครับ เอาละผมเลือกทั้งหมดนะ เห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวใหม่มาครับ แล้ว Data มันก็จะเป็นอะไรครับตัวใหม่ด้วยเห็นไหมครับ นี่นะครับเราดูเลยนะ ครับ ตัวไหนเอ่ยนี่ตัวนี้อ้าวตายละผม กด มือลั่นมือลั่นนะครับ จริงๆเดี๋ยวคอร์สโค้ดเดี๋ยวมีสอนอีกทีนะครับนะตัวนี้ตัวที่ นี้ไม่ใช่ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้ อ๋อต้องกด refresh ก่อนนะกด refresh ก่อนนะครับให้มัน refresh ก่อนนะ โอเคครับอย่าลืมนะต้องกด refresh ก่อนนะครับโอเคเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ครับ อยู่ตรงนี้ และมันคือตัวนี้ครับ ผมก็จะใส่เป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับราคามันอาจจะเปลี่ยนนะสมมติตัวที่ 3 นี่ราคา 9,000 บาท กด refresh ครับ เรียบร้อยเลยและตอนนี้ผมก็จะได้ report ออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่คือหลักการง่ายๆนะในการทำงานนะถ้าเรา make unique ปุ๊บ Data มันติดไปด้วยครับและยิ่งกว่านั้นครับเรายังสามารถย้ายข้ามไฟล์ได้ด้วยครับ นะแล้วราคาจะติดไปด้วยนะครับเอาละยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ copy ไฟล์นะครับข้ามไปอีกไฟล์หนึ่ง อันนี้ไฟล์เปล่านะครับ ผมก็จะ copy นะครับนะ Ctrl C นะ แล้วก็ edit paste วางนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะนะครับ edit copy แล้วก็ edit paste วางครับ และผมก็จะ copy ออกไปนะหลายตัวนะครับ แล้วดูนะผมจะมากด report ดูครับในไฟล์นี้นะเกิดอะไรขึ้นครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า Data ครับที่เราใส่ไว้ครับมันจะมาด้วยเห็นไหมครับมันฝังราคาติดไปด้วยนะครับนะโอ้โห easy and fun มากๆนะครับเนี่ยเราสามารถจะแชร์ข้อมูล component นะครับราคาเนี่ยหมวดงานเนี่ยไปด้วยกันได้ในองค์กรนะครับนั้นนี่แหละครับคือ bim นะครับนี่คือการใส่ information เข้าไปยิ่งกว่านั้นนะครับเรายังฝังข้อมูลนะครับ เข้าไปแล้วก็เอาไปใช้คราวหน้าได้ครับ ผมคลิกขวานะ save as นะครับ คลิกขวานะ save as นะครับ save คล้ายๆกับ BlockCAD นะครับ save ไว้นะอ่ะผมตั้งไปเป็นที่โฟลเดอร์นะครับ ใหม่ข้างนอกนะ ตั้งชื่อว่า my component นี่นะครับใน component นะ แล้วผมก็เซฟเข้าไปครับ กด save คลิกขวาครับ save as กด save คลิกขวาครับ save as แล้วก็ save คลิกขวา save as ครับ แล้วก็ save อ๋อ ชื่อมันเปลี่ยนครับ ผมเปลี่ยนก่อนนะ ตัว 2 แล้วตัวนี้ครับ save as นะครับ อันนี้คือตัว 3 แล้วกัน เมื่อเราเซฟแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีไฟล์ใหม่นะ new นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ใหม่นะครับ แล้วตอนนี้ครับ ทุกอย่างมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ครับมันไม่มีอะไรเลยนะ Data ไม่มีเลย และดูนะ ถ้าผม Import เข้ามาครับ ราคามันจะมาด้วยเลยทันทีนะครับ เอาละนะครับ วิธีการก็คือว่า เดี๋ยวผมก็จะไปนะ ออกคำสั่ง Import เข้ามาครับ มีหลายวิธีนะ เอาวิธีแบบโอซูก็ได้นะครับ ไปที่ไฟล์นะ Import ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ออกคำสั่ง Import และนำเข้าครับ ไฟล์ Import แล้วเราก็ไปเอานะครับ ในส่วนที่เป็นตัว My Component เข้ามานะครับ เอาเป็นตัวไหนดีอะเอาสักตัวหนึ่ง เอาเป็นสีแดงครับ เดี๋ยวมาวางครับ แล้วตอนนี้นะ ผมก็จะปิดก่อนนะ แล้วเปิดใหม่นะครับ จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ครับ มันจะมีนะครับจำนวนนะครับ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ว่ามีกี่ตัวครับ นี่คือ 1 ตัวแล้วราคาก็จะติดมาด้วยเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับคือ BIM ของจริง Data ถูกฝังไปตลอดกาลเลยนะครับ และนะครับนี่แหละครับอ่ะเรามาอีกทีนะครับ ดูวิธีการเอาเข้ามาอีกแบบหนึ่งครับ มาที่บริเวณนี้ครับ Component ครับ มาที่ Component นะ แล้วกดบริเวณนี้นะครับ เพื่อดึงข้อมูลเข้ามานะเป็นโฟลเดอร์เลยนะครับ นี่ แล้วกด Open or Create Local Collection นะครับ แล้วก็ไปนะครับเลือกโฟลเดอร์ My Component นะ แล้วกด Select Folder นะครับ และตอนนี้ครับเราก็จะมีชิ้นงานที่เราเคยทำไว้ครับ มาวาง โอ้โห มาวาง วาง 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 แล้วก็วางนะครับ ปิดนะครับ แล้วเปิดใหม่นะ มันจะรันนะครับ Data ใหม่ให้เราครับ กด refresh หนึ่งทีครับ แล้วกดนะตัวนี้ครับเรียกว่าแสดงข้อมูลนะครับปุ๊บออกมา มันก็จะเห็นไหมครับ report ออกมาแบบนี้เลยครับ โอ้โห แล้วนี่แหละครับคือการทำงาน BIM นั่งง่ายแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ easy and fun มากๆเลยนะครับ เอาละต่อไปนะครับ เราสามารถ export Excel ได้ครับ บริเวณนี้นะ Excel นะครับ สามารถส่งออกได้นะครับ Excel นะ ซึ่งการส่งออก Excel นะครับ มันส่งออกได้หลายแบบนะครับ เราสามารถส่งออกได้ในการออกคำสั่งตรงนี้ครับ ส่งออกข้อมูลครับ คือเราอย่าเพิ่งกดตรงนี้นะ มี 2 แบบนะครับ ถ้ากดตรงนี้ครับ มันจะมีการเรียงหมวดงานนะครับอ่ะส่งออกข้อมูลก่อนครับ แล้วส่งนะครับไปยังโปรแกรม Excel ครับ แล้วเราก็มานะครับ พิมพ์ว่า report ครับ 1 แล้วก็ save ครับ เรียบร้อยแล้ว report เราก็เสร็จแล้วอ่ะเราไปดูหน้าตาของ report ครับ เป็นยังไงครับ report 1 ของเราคลิกขวานะ แล้ว Open with Excel ครับ และตอนนี้ครับเราจะเห็นนะครับว่านี่คือ report ของเราที่ออกมาเลยนะครับ โอ้โห easy and fun นะ ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ เราสามารถ report ได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็น่าจะมีประโยชน์นะในการทำงานนะ คือกดตรงนี้ครับ ในส่วนที่เป็นแสดงข้อมูลแบ่งตามรหัสต้นทุนนะครับ เราสามารถจะ report แบ่งหมวดงานได้นะครับ โดยการกดบริเวณนี้ครับ Excel แล้วดูนะ มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเลือกแบบไหนนะครับ การเลือก report นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 แบบ เราทำได้แค่ 2 แบบนะครับในเวอร์ชัน Product Connect นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Enterprise นะครับ ในการใช้เขียน BOQ แบบ auto ตามแบบฟอร์มนะครับปล4หรือตามแบบขององค์กรนะครับ ที่แบบจะเข้าฟอร์มทันทีแบบเบ็ดเสร็จเลยนะ ซึ่งในฟีเจอร์นี้เรากดไม่ได้นะครับ เราลองกดนะครับ Data นะ ในส่วนที่เป็น all data to one sheet นะครับบนนี้นะ แล้วกดนะครับ แล้วลองดูนะเป็นยังไงครับ ผมก็เป็น report 2 นะ แล้วก็ save ครับ ลองดูอีกวิธีนึงครับ ลองออกไปที่นะครับ Excel sheet for separate level ครับ แล้วเราก็กดนะครับ report 3 ครับนะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ กดไม่ได้นะ กดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้นะ ในเวอร์ชันนี้นะครับ โอเค เรามาดูหน้าตาของ report ครับ อ่ะ เรามาดูนะในส่วนที่เป็น report 2 ครับ นะครับ report 2 เป็นยังไงมาดูครับ report 2 นะครับ เป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆกันนะ อ่ะ เรามาดู report 3 ครับ Report 3นะครับ เป็นยังไงมาดูกันครับ นะครับ report 3ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่มันจะมีการ sum หมวดงานให้ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ จะมีประโยชน์มากๆในการที่เราจะมีการแบ่งหมวดงานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเราจะมาเรียนรู้ cost code นะ การแบ่งหมวดงานแบบมีการให้ลำดับเลเวลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะได้เรียนรู้นะ แต่บอกไว้ก่อนว่าเราสามารถ report ได้หลายแบบนะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่เห็นความต่างกันนะ แต่ถ้าเราแบ่งหมวดงานดีพอนะครับ เอาละในตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ component นะครับ ในการนับจำนวนเรียบร้อยแล้วนะ ตอนต่อไปจะมาเรียนรู้วิธีการวัดความยาวของ component ครับ เหล็กยาวกี่เมตร ท่อยาวกี่เมตรนะครับนะ โอ้โหแบบง่ายมากๆเลยครับ